เรียกว่าคณะกรรมการกลางคณะกรรมการคุ้มจะดูในแต่ละคุ้มของตัวเอง คณะ
นะช่วยพี่นะครับ
สถานีตำรวจภูธรปากพลีสำนักงานตำรวจแห่งชาติตามหนังสือสอปสตรที่ 0059/108 ลงวันที่ 7 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 พร้อมกันทั่วประเทศ โดยมีภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องร่วม โดยมีเป้าหมายพื้นที่บ้านดงข่าหมู่ที่ 4 ตำบลเกาะโพธิ์อำเภอปากพลีเกียรติอนายอำเภอปากพลีให้เกียรติกล่าวเปิดการดำเนินงานโครงการ ครับเชิญครับ
สินผู้กำกับการสภ.ปากพลี คุณหมอ ทวีพรเจริญจิต ท่านรองวัชระพงษ์มานะครับ รองผู้กำกับสภ.ปากพลี นะครับบ้านดงคาหมู่ที่ 4 1 หมู่บ้านหนึ่งชุมชนนะครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรติ นะครับแล้วก็ยินดีอย่างยิ่ง
ความ ตั้งใจจริงนะครับของท่านนายอำเภอครับนะครับเดี๋ยวจะมีเรื่องของการ ให้ส่งเสริมอาชีพ ต่อไปก็ท่านผู้ สถานีตำรวจภูธรปากพลีครับ ลำดับต่อไป เชิญท่านผอ.พอดีขอบคุณครับท่านผอ.พอดีสมจิตครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านดงข่า ขอบคุณทุกท่านครับ
ท่านรองเข้าเฟรมครับ
หมอเป็นประธานกรรมการของประธานกรรมการคุ้มนะครับแล้วทีนี้แต่ละคุ้มทาง จากคณะกรรมการมาสี่ท่านห้าท่านครับเดี๋ยว ผมให้น้องแจกครับว่าก็ นำมานะครับเราจะนำ คือในคุ้มเนี่ยมีแต่งตั้งไว้ไหมครับ
สิ้นสุดพิธีเปิดโครงการแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวในรายละเอียดที่จะ เจาะไปในขั้นตอนการปฏิบัติเนี่ยเดี๋ยวเรา
7 8 9 10 11 รายละเอียดข้อมูลก็จะตามมานะครับแล้วก็
หัวหน้าคุ้มทุกท่านนะครับ เชิญที่เป็นหัวหน้าคุ้มนะครับ